นี่คือเรื่องความรักของสาวน้อย ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำโขง มีสาวน้อยชื่อ คำหล้า อายุเพิ่งสิบเจ็ดปี ผิวขาวอมชมพูเพราะช่วยแม่ขายผักทุกเช้า เสียงหัวเราะของเธอเหมือนระฆังเงิน ทำให้ใครๆในหมู่บ้านต่างเอ็นดู วันหนึ่ง ระหว่างที่คำหล้ากำลังตักน้ำที่ท่าน้ำ ก็มีหนุ่มแปลกหน้าพายเรือผ่านมา เขาชื่อ พล เป็นคนเมืองที่มาช่วยญาติทำสวนริมน้ำ สายตาของทั้งคู่สบกันเพียงเสี้ยววินาที แต่หัวใจคำหล้ากลับเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตั้งแต่นั้น พลก็มักจะพายเรือมาท่าน้ำทุกเช้า อ้างว่าจะมาตักน้ำ แต่จริงๆแล้วมารอเจอสาวน้อย คำหล้าก็ทำเป็นไม่สนใจ แต่ในใจกลับเฝ้ารอทุกวัน ความรักของทั้งคู่ค่อยๆเบ่งบานเหมือนดอกไม้ริมฝั่งโขง พลช่วยคำหล้าหาบน้ำ คำหล้าทำขนมต้มมาฝากพล ทุกการมองตา และรอยยิ้ม คือถ้อยคำที่ไม่ต้องพูดออกมา แม้จะมีคนในหมู่บ้านซุบซิบ แต่ทั้งคู่ก็ยังสานความสัมพันธ์ต่อไป วันหนึ่งก่อนพลจะกลับเมือง เขาสัญญาว่าอีกไม่นาน พี่จะกลับมาขอเจ้าเป็นเมียคำหล้ายิ้มทั้งน้ำตา พร้อมเก็บคำสัญญานั้นไว้ในหัวใจ และทุกเช้า เธอยังคงไปที่ท่าน้ำ รอวันที่เรือลำเดิมจะพายกลับมา